ถ้าเกิดกดสั่งไว้ในตะกร้าอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะเสียสิทธิ์คนอื่นเขานะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่หมดซะก่อนนะนะ ใคร มันคือ ขนมปังกรอบๆโนยังไม่ลองกินนะ แต่ว่าทุกคนน่ะน่าจะเดารสชาติได้แหละ แต่ทีเนี้ยมันเป็น แบบว่าอบกรอบอบกรอบ มันเป็นเนยนมรสเนยนม เออลูกค้าไปชิมก่อนแล้วค่อยมาบอกพ่อค้านะว่ารสชาติเป็นไง ฟันตรงฟันแตกยังไงก็บอกด้วย นี่บูลลี่ marketing รีวิวไม่ได้ครับ เดี๋ยวไม่พอขาย <laughs> การตลาดแบบไหนนี่แบบ นี้แน่ มันเอาไว้เคี้ยวเล่นเพลินๆได้ครับ กินกับกาแฟตอนเช้า กินกับโอวัลติน กิน กับ ชาหรือกินกับอะไรก็ได้ตอนเช้า กินกับนมอะไรเงี้ยนะ Morning ครับ Morning เอามาใกล้ๆหน่อยสิ เออ ตรงนี้สิวะ อ๋อเฮียไกลไกลไปเออ ตรงนี้แหละ เออ เออ เออตรงนี้ อย่างนี้นะ เออ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ตรงนี้ อ่า กินกับเธอได้ เอามาแบ่งมั่งดีเพราะว่ายังไม่ได้กินเหมือนกัน สั่งไปให้เรามาแบ่งกินหน่อยนะ โอ้ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาฟังเพลงตอนเช้าๆกันนะ ตอนเช้าๆ กินกับคนขายได้ไหมได้ ถือมากินด้วยเลย อันยอง เอามาให้ลองกินได้แต่ว่าไม่ต้องเอามาให้นะ ยีอะ
เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรับ Wi-Fi ฟรีตลอดชีวิต บริการ Wi-Fi พกพาจาก เอ ไอ เอส เปิดตัวปีนี้ ไม่ต้องทำสัญญา ไม่ต้องลงทะเบียน เปิดสวิตช์ใช้งานได้ทันที